สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการสุดปังบ้านโป่ง EP ที่ 25 กันอีกแล้วนะครับ
ครับและ EP นี้ครับเราจะพาทุกคนไปพบกับขั้นตอนและวิธีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ครับเพื่อไปใช้ประโยชน์ในการที่ไปปลูกต้นไม้และเพาะต้นกล้านะครับ เพื่อลดปัญหาค่าใช้จ่ายครับ
นับเป็นการทำขยะจากศูนย์นะครับพูดขนาดนี้เรายังคงไม่เห็นภาพงั้นเราไปพบขั้นตอนวิธีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์กันเลยครับ
อุปกรณ์คือน้ำปลาไข่ไก่ผงชูรสขวดน้ำลิตรและน้ำยาทำความสะอาด และตอนนี้อุปกรณ์เราก็ครบแล้วมารับชมขั้นตอนการทำเลยดีกว่าครับ
ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดขวดเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเติมน้ำครับจากบ่อน้ำธรรมชาติครับลงไปในขวดกันเลยนะครับ ครับและหลังจากที่เราเติมน้ำนะครับลงในขวดพลาสติกแล้วครับเราก็จะมาตอก ไข่กันเลยครับ ครับหลังจากที่เราตอกไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลา1ช้อนชาครับ ครับแล้วก็จะเป็นการที่เติมผงชูรสไปอีก1ช้อนชา โอเคฮะแล้วหลังจากนี้เราจะคนให้เข้ากันนะครับ ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วครับเราก็จะตัก ใส่ครับให้อย่างละเท่าๆกัน ประมาณสัก 2-3 ช้อนต่อขวดนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวหลังจากเราที่เติมไข่เรียบร้อยลงแล้วนะครับเราจะพยายามพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ แล้วเราก็หลังจากเสร็จนี้ครับเราก็จะไปตากแดดนะครับจนระยะเวลา 7-10 วันนะครับแล้วหลังจากนั้นพยายามที่จะมาคนพลิกคว่ำพลิกคว่ำทุกวันนะครับและหลังจาก 7-10 วันแล้วเราสามารถเอามาใช้งานได้เลยครับ
ครับหลังจากที่เราไปกรอกน้ำมาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะมีสิ่งสกปรกแปลกปลอมติดร่างกายมานะครับ เราก็ควรจะชำระล้างร่างกาย เพื่อความสะอาดของร่างกายและสุขภาพอนามัยด้วยครับ ขอบคุณครับ
เท่านี้นะครับเราก็สามารถทำน้ำหมักจุลินทรีย์ไปใช้เองได้แล้ว แถมยังเป็นการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้อีกด้วยครับ
ครับและพวกเราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย และถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube 1T1U Banpong และฝากกดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ